อี พี เจ็ดสิบสาม ดื่มด่ำอย่างสุขสบาย โจเทียนหอพาเซียวชูรันไปออฟฟิศของตนจังหวะที่ปิด ประตูในตาลุกโชนด้วยไฟร้อนแรง เขาจึงล็อกประตูด้วยสีหน้าที่ไม่แสดงอาการใดๆจากนั้นก็ เชิญเซียวชูรันไปนั่งบนโซฟา เซียวชูรันรู้สึกกระวนกระวายขึ้นมาเล็กน้อยแล้วเอามือ ประสานกันพร้อมนั่งอยู่ตรงกันข้ามของเขา โจเทียนหอเอ่ยถามด้วยรอยยิ้มท่านประธานไม่รู้ว่าครั้ง นี้ที่ท่านมาเพื่อที่จะมาเจรจาอะไรกับผมครับ เซียวชูรันจึงตอบกลับอย่างค่อนข้างละอายใจจะไม่ขอ ปิดบังท่านประธานโจบริษัทเซียวซื่อของเราประสบกับสภาพ คล่องของเงินสดหน่อยในช่วงนี้ดังนั้นฉันเลยอยากมาถามท่าน ให้เครดิตทางเราเอาวัสดุก่อสร้างไปหนึ่งล็อตก่อนได้ไหมคะ ให้เครดิตโจเทียนเทาพูดด้วยสีหน้าที่ลำบากใจ สถานการณ์บริษัทวัสดุก่อสร้างเทียนหอของพวกเราท่าน ประธานเซียวก็คงรู้ดีพวกเราไม่มีการให้เครดิตใดๆและไม่มีการ ส่งสินค้าก่อนต้องจ่ายเงินก่อนถึงจะให้สินค้า ฉันรู้ค่ะเซียวชูรันพูดอย่างสำนึกผิดฉันก็จนปัญญา เหมือนกันค่ะทว่าท่านวางใจได้ธุรกิจทางเราได้ร่วมมือกับตีหอก กรุ๊ปแล้วตีหอกกรุ๊ปคือธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในเมืองจีหลิงของพวก เราพวกเขาต้องไม่ติดเงินค่าก่อสร้างกับพวกเราแน่นอนค่ะแค่ถึง เวลาตอนที่คิดค่าก่อสร้างเราจะรีบจ่ายเงินค่าวัสดุให้ทันทีค่ะ โจเทียนเหาะหัวเราะอย่างร่าเริงแล้วพูดขึ้นคำพูดก็พูด แบบนี้กันได้ทว่าท่านประธานเซียวผมก็ไม่ใช่ว่าจะหาเรื่องคุณ คุณรู้ว่าทำไมผมถึงต้องทำตามกฎที่ไม่ให้เครดิตกับผู้ซื้อ เซียวชูรันส่ายหัวทำไมคะ โจเทียนหอพูดก่อนหน้านี้ผมก็พูดดีๆแล้วถ้าลูกค้า อยากจะเอาสินค้าก่อนแล้วค่อยคิดเงินทีหลังเพื่อที่ผมจะขยาย ธุรกิจจึงอยากจะรักษาความสัมพันธ์เลยตอบตกลงไปแขก ทั้งหมดต่างก็บอกว่าแค่คู่ค้าของพวกเขาจ่ายเงินมาก็จะรีบจ่าย เงินให้เราแต่ว่าสุดท้ายล่ะผมเสียหนี้ไปสามร้อยล้านจนตอนนี้ ยังไม่ได้กลับ มากขนาดนี้ เซียวชูรันก็รู้สึกตกตะลึงในตัวเลขนี้ ทั้งบริษัทเซียวซื่อรวมกันก็มีแค่หนึ่งร้อยล้านกว่าเท่านั้น นึกไม่ถึงว่าโจเทียนเทาแค่เก็บเงินจากข้างนอกกลับมาไม่ ได้ก็มากกว่าสามร้อยล้านแล้ว โจเทียนหออุทานขึ้นทำอะไรไม่ได้เพราะฝ่ายที่ทำงาน ร่วมกันมักจะโกงแล้วไม่จ่ายแล้วยังใช้คำพูดที่เหมือนกันบอกว่า จะให้ผมเร็วๆแล้วจะรีบให้ผมแต่ว่าพูดไปไปต่างก็ไม่ให้เงินเลย พอพูดถึงแบบนี้โจเทียนหอก็ส่ายหัวแล้วอุทานขึ้น สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆผมจึงทำได้เพียงหยุดทุกช่องทางใน การร่วมมือโดยให้เครดิตถ้าจะเอาสินค้าน่าได้ทางผมสามารถให้ สินค้าแต่ต้องจ่ายเงินก่อน เซียวชูรันทำสีหน้าที่ผิดหวังว่าไปแล้วเรื่องนี้คงจะเจรจา ไม่สำเร็จแล้ว ทว่าเธอก็รู้ในๆคนอื่นมีมาตรการแบบนี้งั้นตัวเองจะพูด อะไรก็คงไม่สามารถทำให้คนอื่นไม่ทำตามมาตรการดังนั้นเธอจึง ลุกขึ้นแล้วพูดต้องขอโทษท่านประธานโจจริงๆฉันกลับไปจะ บอกคุณย่าพวกเราจะรีบรวบรวมเงินทุนทั้งหมดแล้วมาร่วมมือ กับท่าน โจเทียนหอเห็นว่าเธอลุกขึ้นแล้วกำลังจะไปจึงรีบพูดขึ้น โทษโทษท่านประธานเซียวอย่าใจร้อนมากสิ พูดไปโจเทียนหอก็รีบลุกขึ้นแล้วพูดขึ้นต่อเมื่อกี้ที่บอก ล้วนเป็นลูกค้าทั่วไปทว่าสำหรับท่านประธานเซียวแล้วแน่นอน ว่าสามารถคิดต่างหาก เซียวชูรันเอ่ยถามด้วยความอึดอัดใจเล็กน้อยท่าน ประธานโจนี่ท่านหมายความเป็นอะไร โจเทียนหอรีตาลงแล้วมองเซียวชูรันด้วยความโลภ มาก พูดความในใจเซียวชูรันสวยเกินไปแล้ว สวยจนทำให้โจเทียนหอหายใจไม่ออก หลายปีนี้โจเทียนเทาต้องเผชิญกับภรรยาป้าหน้าเหลือง ผู้หญิงคนนั้นทั้งอัปลักษณ์ทั้งเหี่ยวแตกต่างจากเซียวชูรันแสน แปดพันลี้ เซียวชูรันมีหน้าตาที่งดงามมากเรือนร่างก็น่าดึงดูดจริงๆ ผู้หญิงแบบนี้เป็นของหายากจริงๆ ทำไมตัวเองถึงไม่มีวาสนาแบบนี้ที่สามารถใช้ชีวิตอย่างมี ความสุขกับผู้หญิงหายากแบบนี้ ทำไมผู้หญิงที่หายากแบบนี้ถึงได้แต่งงานกับไอ้สวะที่ถูกลำ ลือไปทั่วเมือง สามีไอ้สวะคนนั้นของเธอแกร่งกว่าตัวเองหรอ พอนึกถึงแบบนี้ในใจของโจเทียนหอเหมือนมีมดนับไม่ ถ้วนไต่ปีนขึ้นมา เขารู้สึกว่าหลายปีมานี้ตัวเองก็ไม่มีโอกาสได้มีกิ๊กเลย ยิ่ง ไม่มีโอกาสได้คบหากับสาวสวยหายาก พอเห็นว่าผ่านไปเกือบครึ่ง ชีวิตแล้วก็ยังได้มีอะไรกับป้าหน้าเหลืองที่น่าเกลียดคนนั้นตลอด มา วันนี้ก็ถือว่าตัวเองมีโอกาสที่ดีที่สุดแล้ว ใช่ เขาจะลิ้มลองเซียวชูรันดี ลิ้มลองสาวสวยที่หน้าตาสวยมากจนผู้ชายทั้งเมืองต่างก็บ้า คลั่ง พอนึกถึงแบบนี้เขาก็ยิ้มพูดขึ้นโทษประธานเซียวไหนๆ คุณก็มีความต้องการนี้แล้วงั้นพวกเราก็สามารถคุยกันดีๆ ก่อน ก็ได้ผมโจเทียนหอกไม่ได้เป็นคนพูดยากอย่างที่คุณคิด เซียวชูรันคิดว่าน่าสนใจจึงรีบนั่งลงแล้วเอ่ยถามด้วย ความดีใจท่านประธานโจท่านยินยอมที่จะให้เครดิตวัสดุ ก่อสร้างกับพวกเรางั้นหรอ โจเทียนหอตั้งใจไม่พูดจาชัดเจนแต่พูดอย่างอ้ำๆอึ้งๆ ถ้าเป็นคนอื่นผมต้องปฏิเสธไปแล้ว แต่ถ้าเป็นท่านประธานเซียว งั้นผมสามารถพิจารณา เซียวชูรันพูดด้วยความเร่งรีบจริงๆ พวกเรากับตีหอกรุปร่วมงานกันอย่างใกล้ชิด หากท่านสามารถให้เครดิตวัสดุ ก่อสร้างกับเราหลังจากที่คิดบัญชีกับตีหอในครั้งแรกแล้วจะรีบ เอาเงินมาให้ท่าน โจเทียนหอพยักหน้าแล้วพูดขึ้น คุณรอผมแป๊บเดียว ผมจะชงชาแล้วเราค่อยๆคุยกัน ขณะที่พูดเขาลุกขึ้นไปเอาชาหนึ่งกาออกมาจากตู้ ตอนที่หันหลังให้กับเซียวชูรันเขาใส่ใบชาเข้าไปในกาไป ด้วยขณะเดียวกันก็แอบควักยานอนหลับออกมาหนึ่งกล่อง ยากล่องนี้เป็นยาที่เขากินอยู่ประจำช่วงนี้เขานอนไม่ค่อย หลับหมอเลยจ่ายยานอนหลับขั้นรุนแรงให้เขาบนแค่เม็ดเดียวก็ สามารถนอนหลับทั้งวัน โจเทียนเทาอยากถือโอกาสเอาเซียวชูรันในออฟฟิศเลย ดังนั้นจึงใส่ยานอนหลับในน้ำหกเม็ด แบบนี้แค่เซียวชูรันดื่มชาหนึ่งแก้วโดยทั่วไปแล้วก็ เท่ากับกินยาไปหนึ่งเม็ด รอให้ยาออกฤทธิ์จะไม่ให้ทำตามความต้องการของตนเอง ได้ยังไง ตนเองสามารถนอนกับเธอก่อน จากนั้นก็เอามือถือถ่ายรูป และถ่ายวิดีโอแล้วใช้อันนี้ข่มเหงเธอ แค่เธอเซียวชูรันไปแจ้งความหรือว่าบอกคนอื่นตนเองก็ จะข่มขู่เธอแล้วเผยแพร่วิดีโอนี้ออกไปทำให้ชาตินี้เธอจะเงยหน้า ไม่ขึ้นแล้วถูกคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ตลอดชีวิต เชื่อว่าถึงเวลาเซียวชูรันไม่กล้าไปแจ้งความหรอกและไม่ กล้าเปิดโปงความจริง ถึงเวลานั้นตนเองจะสามารถเป็นฝ่ายควบคุมอำนาจ ทั้งหมด ตนเองสามารถมีความสัมพันธ์กับเธอตลอดเวลาแค่เธอไม่ ยินยอมตนเองก็จะใช้คลิปและรูปข่มเหงเธอแล้วบีบบังคับให้เธอ ทำตาม พอเป็นแบบนี้ตัวเองไม่ใช่ว่ามีคู่นอนชั้นดีคนหนึ่งหรือไง ฮ่าฮ่างั้นไม่ใช่ว่าทำให้รู้สึกสาแก่ใจมากหรือไง เขายิ่งคิดก็ยิ่งตื่นเต้นหลังจากชงชาเสร็จสีหน้าก็กลับมา เป็นปกติแล้วเดินกลับไปนั่งที่โซฟา เขาเทชาหนึ่งแก้วให้เซียวชูรันไปด้วยแล้วพูดขึ้นไปด้วย ท่านประธานเซียวอย่าเพิ่งใจร้อนดื่มชาก่อนแล้วเราค่อยๆพูด คุยกัน เซียวชูรันก็ไม่ได้คิดมากตัวเองพูดไปมากขนาดนี้แล้วก็ รู้สึกคอแห้งเล็กน้อยดังนั้นจึงเอาแก้วชาขึ้นแล้วดื่มคำใหญ่ๆ โจเทียนหอรู้สึกตื่นเต้นจนใจจะขาดแล้ว เขาจับจ้องเซียวชูรันด้วยแววตาที่เคล้าด้วยความร้อนระอุ แล้วมองขาอันเรียวยาวและงดงามของเธอเอวที่เรียวบางเหมือน ต้นหลิวรูปร่างสัดส่วนสมบูรณ์แบบใบหน้าอ่อนเยาว์ดูสวย มาก ผู้หญิงคนนี้ไม่มีที่ไหนที่ไม่ดึงดูดคนเลยนี่ทำให้ไฟภายในใจ ของเขายิ่งอยู่ยิ่งลุกโชน วันนี้ช่างเป็นโอกาสดีที่ฟ้าประทานมาให้จริงๆ พอนึกถึงรออีกสักพักก็สามารถดื่มด่ำกับผู้หญิงที่ perfect คนนี้ด้วยความสุขสบายโจเทียนหอก็รู้สึกว่าทั้งเรือนร่างของตัว เองกำลังลุกโชน